สวัสดีตอนเช้าๆของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะเพื่อนๆ จะมาอัปเดตต้นไอ้นี่ให้ดู ว่านนางคุ้ม ว่านนางคุ้มตัวนี้ที่ปลูกโดยเมล็ดหน่วยโดยเมล็ดจ้ะเพื่อนๆจ้า เห็นเพิ่นมีเมล็ดอยู่ในต้นเพิ่นน้อยคิดว่าเพิ่นจะปลูกบ่ได้นะ ได้ลองเอามาเหน็บเบิ่งเพิ่นละขึ้นอีหลีนี่ ตัวนี้ก็คือเอาที่เมล็ดเข้ามาปลูกนะคะนี่ เพราะปกเพราะปกติแล้วเพิ่นจะขยายพันธุ์ในหัวนะ แตกเงาด้วยการแยกหัว เห็นเพิ่นมีเมล็ด เห็นเพิ่นมีเม็ดเนาะ เห็นเพิ่นมีเม็ดก็ว่ามันเพิ่นสิปลูกบ่ได้นะก็เลยเอามาปักเบิ่งเอามาช่ำเบิ่ง เพิ่นน่ะขึ้นอีหลีสวยอยู่ค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ ตัวนี้ก็คือการเอาเมล็ดออกมาปลูกนะคะแต่ตัวนี้ก็แยกหัวเข้ามา ตัวนี้ได้หัวเข้ามาหนึ่งหัวแล้วก็มาปักคู่กันนี่มาเอามาปักไว้นี่คู่กัน ตัวนี้ก็คือตัวที่ปลูกด้วยเมล็ด ตัวนี้ก็คืออันที่เอาหัวเข้ามาปลูกนะคะ เพื่อนๆ ใหญ่อยู่จ้ะพี่น้องใหญ่ใหญ่ใหญ่ ปลูกได้เมล็ดก็ปลูกได้ นะคะ ตัวนั้นก็คือที่ปลูกด้วยเมล็ดเหมือนกันนี่ ตัวนี้ก็คือที่ปลูกด้วยเมล็ดเหมือนกันนี่ นี่ เห็นเขามีเม็ดอยู่ เมื่อก่อนที่เคยอัปเดตให้เพื่อนๆดูที่บอกว่าเออเขามีเม็ดอยู่นี่ ไม่รู้ว่าเขาจะปลูกได้หรือเปล่าเนาะถ้าเพื่อนๆจำได้ไหมคะ ที่เคยเอาให้ดูเมื่อก่อนอะ ตอนนี้ก็คือได้ได้เม็ดเข้ามาแล้วก็เอามาเอามาชำดูลองเอามาชำดูเขาขึ้นจริงๆอ่ะเพื่อนๆนี่ นี่ก็คือว่านนางคุ้มนะคะ หรือภาษาตามมันนอกเพิ่นจะเอิ้นผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเนาะ ผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเพิ่นว่า ว่านนางคุ้มนะคะ ควรมีปลูกไว้ ตามบ้านนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็คือเป็นไม้มงคล เป็นเมตตามหานิยมเหมือนกันนะคะ นี่ ต้นใหญ่เพิ่นก็มีอยู่พี่น้องจ้าต้นใหญ่เพิ่นก็มีอยู่สองกระถางเนาะ ที่เคยออกดอกแล้วเพิ่นออกดอกแล้วเคยเอาดอกออกมาให้พี่น้องเบิ่งตะกี้น่ะนะ แล้วเขาจะมีเมล็ดอยู่หนึ่งเมล็ดเขาจะมีเม็ดอยู่หนึ่งเม็ดเนี่ย แล้วก็บอกว่าจะลองเอามาชำดูก็เลยลองเอามาชำดู เขาก็ขึ้นจริงๆอ่ะเพื่อนๆตัวนี้ที่ปลูกด้วยเม็ดเขานะคะนี่นี่ ที่ปลูกขึ้นด้วยเม็ดเขา ตัวนี้ก็คือตัวหนอนมากิน <laughs> ตัวนี้เป็นตัวหนอนมากินนะคะ ชอบมากหนอนนะ ดูใบเขา ใบเขาสวย ต้นเขาโตได้นะคะเพื่อนๆ ก็จะโตกว่านี้อีก
ยังไง
เยอะ
พวกเทป พวกกัน แล็กซีน
หาบ่เห็นดอกแล็กซีน เห็นอยู่เต็บดำนั่นน้อยๆอยู่นี่นี่
เทปดำบ่ใส่แล้ว
จะเอาไปเฮ็ดหยัง
พันสายไฟพันสายหนามนี่นะ
ได้แล้วต้องเอาเล็กซีนใส่มันจังค่อยสิอยู่
เทปดำก็
สวยอยู่จ้ะเพื่อนๆ ก็แสดงว่าเขาปลูกได้ที่เขามีเม็ดก็เอาเม็ดเข้ามาชำก็ได้นะคะ เขาก็ขึ้นอยู่จ้ะแล้วก็กำลังงามด้วย นี่ก็คือว่านนางคุ้ม ว่านนางคุ้มหรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเป็นนะ ผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน นะคะ สวย กำลังงามเลย ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องจ้าแค่อยากเอามาบอกว่า เพิ่นมีเม็ดอ่ะเอาเม็ดเพิ่นมาปลูกก็ได้นะ แต่ปกติแล้วเขาก็จะขยายพันธุ์ด้วยการแยกหัว นะคะเพื่อนๆตัวนี้ก็คือหัวเขา ที่ไปแยกเขาออกมาหนึ่งต้นหนึ่งหัวนี่ ที่เขาเป็นหัวแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือที่ปลูกด้วยด้วยเม็ดเขาด้วยเมล็ดเขานั่นแหละค่ะ เขาก็โตอยู่กำลังงามเลย นะคะเพื่อนๆ ว่านนางคุ้ม เป็นไม้มงคลที่ควรมีปลูกไว้ในบ้านนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นนางเป็น เป็นมหานิยมอีกหนึ่งอย่าง ที่ควรปลูกไว้ในบ้านนะคะ รักษา ดูแล ปกป้องพ้องภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงที่จะเข้ามากล้ำกายในบ้านในเรือนเรานะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆ เข้ามาดูคลิปก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เจอกันคลิปใหม่จ้า คลิปหน้าจ้า เพื่อนๆจ้า สวัสดีค่ะ อือฮึ